สวัสดี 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 สวัสดี
หนาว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 นั่งนั่งนอนนอนต้องห่มผ้าห่มใครไปภูกระดึงต้องผิงไฟ ดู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 เห็นนาฬิกามันพาเราไปเราก็รีบตามไปกันแล้วกัน ดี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 ถึงไงก็ดีกว่าอยู่เปล่าๆเอายังไงก็เอาไม่ว่ากัน เห็นเขายิ้มเขาแย้มเขารักกันจังถึงเทศกาลก็อยากจะทักทักกันสักนิดหนึ่ง สวัสดี สวัสดีปีใหม่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันนะคะ นางสาวกันพิลมทัศนสุวรรณค่ะ
ดิฉันค่ะ นางสาวบุญธริกนาคศรีโคตรค่ะ
วันนี้นะคะพบกับพวกเราอีกเช่นเคยค่ะ ใน อี พี ที่สามค่ะ
ค่ะ อี พี ที่สาม อี พี นี้นะคะ เราจะมาสรุปผลการดำเนินงานค่ะ ของเดือนธันวาคมนะคะ ของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภออู่ทองค่ะ ว่ามีกิจกรรมกี่กิจกรรม และมีกิจกรรมอะไรบ้างค่ะ
ค่ะ และในกิจกรรมแรกของเดือนนี้นะคะ ก็คือกิจกรรมการประชุมบุคลากรค่ะ การประชุมการดำเนินงานประจำเดือนธันวาคมค่ะ เพื่อวางแผนการปฏิบัติงานและติดตามการดำเนินงานในด้านต่างๆค่ะ
กิจกรรมที่ สอง กิจกรรมในโครงการวันดินโลก โดยมีนางบุญเตือนก่อกุลจันทร์ หัวหน้าเกษตรอำเภออู่ทอง เป็นวิทยากรในโครงการ อบรมให้ความรู้ทางด้านดิน ส่งเสริมและสนับสนุนกระตุ้นให้นักศึกษา สร้างความตระหนักถึงความสำคัญของดิน และกิจกรรมปลูกต้นไม้ ภายในพื้นที่ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ ในวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภออู่ทอง กิจกรรมที่ สาม เข้าร่วมพิธีพระพุทธมณฑล ทำบุญตักบาตรและวางพันพุ่ม เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมราชบพิตร และวันพ่อแห่งชาติ ห้า ธันวา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันที่ ห้า ธันวา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ที่ว่าการอำเภออู่ทอง ตำบลอู่ทอง อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี กิจกรรมที่ สี่ กิจกรรมจิตอาสา บำเพ็ญประโยชน์ เสริมสร้างความสามัคคีและจิตสาธารณะ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมราชกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และวันพ่อแห่งชาติ ห้า ธันวาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วัดโคกยายเกต ตำบลเจดี อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี กิจกรรมที่ ห้า เข้าร่วมประชุมประจำเดือนธันวาคม ครั้งที่ สิบสองทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประชุมร่วมกับหัวหน้าส่วนในวันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมอำเภอชั้นสอง ตำบลอู่ทอง อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี กิจกรรมที่ หก จัดกิจกรรมขยายผลโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข สู่สกรระดับอำเภอดอนเจดีย์ ในวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอดอนเจดีย์ จังหวัดสุพรรณบุรี กิจกรรมที่ เจ็ด จัดกิจกรรมขยายผลโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข สู่สกรระดับอำเภอด่านช้าง ในวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรี กิจกรรมที่ แปด โครงการส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อพัฒนาทักษะอาชีพ สร้างงาน สร้างรายได้ Learn to Earn ให้กับผู้เรียน สกรระดับอำเภออู่ทอง ภายใต้โครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภออู่ทอง กิจกรรมที่ เก้า โครงการป้องกันยาเสพติดในสถานศึกษา และรณรงค์สร้างความปลอดภัยบนท้องถนน ในวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภออู่ทอง กิจกรรมที่ สิบ ดำเนินงานกิจกรรมงานนิเทศนักศึกษาเทียบระดับ ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภออู่ทอง อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี กิจกรรมที่ สิบเอ็ด ดำเนินการกิจกรรมอบรมให้ความรู้เรื่องงานธุรการและงานสารบรรณ โดยสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสุพรรณบุรี ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภออู่ทอง อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี กิจกรรมที่ สิบสอง เข้าร่วมการเยี่ยมและมอบเครื่องดื่มเป็นขวัญกำลังใจ ให้แก่ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน และตำรวจ ที่มาปฏิบัติหน้าที่จุดตรวจจุดบริการ สิบ วันอันตราย ในช่วงปีใหม่ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ หอนาฬิกาบรรหารแจ่มใส หมู่ หก ตำบลอู่ทอง อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี
ค่ะ ทั้งหมดที่กล่าวมาข้างต้นนะคะ จะเป็นผลการดำเนินงานค่ะ ของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภออู่ทองค่ะ ที่ได้ทำมาในช่วงเดือนธันวาคมที่ผ่านมาค่ะ
ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกับพวกเราใน อี พี ถัดไปค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไปนานๆไม่มีเบื่อ สวัสดี สวัสดีปีใหม่ เอาหัวใจมาสวัสดี